มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 30 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องอุปมาให้บรรดาศิษย์ฟังว่า อาณาจักรสวรรค์ ยังจะเปรียบได้ กับบุรุษผู้หนึ่งกำลังจะเดินทางไกล เรียกผู้รับใช้มามอบทรัพย์สินให้ ให้คนที่หนึ่ง5 ตะลันต์ ให้คนที่สอง2 ตะลันต์ ให้คนที่สาม1 ตะลันต์ ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วจึงออกเดินทางไป คนที่รับ5 ตะลันต์รีบนำเงินไปลงทุน ได้กำไรมาอีก5 ตะลันต์ คนที่รับ2 ตะลันต์ได้กำไรมาอีก2 ตะลันต์เช่นเดียวกัน แต่คนที่รับ1 ตะลันต์ ไปขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากนั้นอีกนาน นายของผู้รับใช้พวกนี้ก็กลับมาและตรวจบัญชีของพวกเขา คนที่รับ5 ตะลันต์เข้ามา นำกำไรอีก5 ตะลันต์มาด้วย กล่าวว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้า5 ตะลันต์นี่คือเงินอีก5 ตะลันต์ที่ข้าพเจ้า ทำกำไรได้ นายพูดว่าดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับ2 ตะลันต์เข้ามารายงานว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้า2 ตะลันต์ นี่คือเงินอีก2 ตะลันต์ที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่าดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยเราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆจงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่รับหนึ่งตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวม ในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัว จึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน นายจึงตอบว่า ผู้รับใช้เลวและเกียจคร้าน เจ้ารู้ว่า ข้าเก็บเกี่ยวในที่ที่ข้าไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ข้าไม่ได้โปรย เจ้าก็ควรนำเงินของข้าไปฝากธนาคารไว้ เมื่อข้ากลับมาจะได้ถอนเงินของข้าพร้อมกับดอกเบี้ย จงนำเงินหนึ่งตะลันจากเขาไปให้แก่ผู้ที่มี10 ตะลัน เพราะผู้ที่มีมาก จะได้รับมากขึ้นและเขาจะมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่มีน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย ส่วนผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้ จงนำไปทิ้งในที่มืดข้างนอก ที่นั่น จะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและ ขบฟันด้วยความขุ่นเคือง คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นผู้เป็นนายที่จัดสรรเงินทองหรือ ในยุคนั้นเรียกว่าตะลัน ให้กับคนรับใช้ตามความสามารถ นั่นก็หมายความว่าไม่มีใครได้รับมากหรือน้อยกว่าความสามารถที่จะจัดการ หากเขาทำไม่ได้อย่างที่เจ้านายมอบหมาย เขาไม่สามารถจะแก้ตัวว่าการงานที่จะต้องทำนั้นเกินกำลังความล้มเหลวเกิดจากเกียจคร้านหรือเกียรติชังเจ้านายเท่านั้น บทพระวรสารวันนี้ ได้พูดถึงเรื่องเงินว่าตะลัน ตะลันในวันนี้หมายถึงทรัพยากรใดๆที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรา ไม่ว่าจะเป็น เวลาของที่พระองค์ทรงประทานให้ ตลอดจนทรัพยากรใด ที่พระองค์ทรงประทานแก่เราตามความสามารถ และทรงคาดหวังให้เรานำไปลงทุน อย่างเฉลียวฉลาด จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา เรามีความรับผิดชอบ ที่จะใช้สิ่งที่พระองค์ประทานให้เกิดผลดี งอกงาม ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากเท่าไหร่มีน้อยเท่าไหร่ แต่ อยู่ที่ว่าเราใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างไรต่างหาก บทพระวรสารวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นว่าพระองค์ พระเยซูกำลังเสด็จกลับมา เราทราบว่านี่เป็นความจริง นี่ก็หมายความว่า เราต้องทิ้งงานทิ้งการเพื่อรับใช้พระเจ้าอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นครับหากแต่หมายความว่าเราต้องใช้เวลา ใช้ความสามารถและทรัพย์สมบัติของเรา อย่างขยันขันแข็ง เพื่อปรนนิบัติพระเจ้าอย่างเต็มที่ ในสิ่งใดๆที่เราทำสำหรับคนบางคนอาจหมายถึงการเปลี่ยนอาชีพแต่สำหรับคนส่วนใหญ่ นี่ก็หมายความว่าทำงานประจำของเราด้วยความรักพระด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจ อุปมาวันนี้ฉายภาพ ชายคนสุดท้าย คิดถึงแต่ตนเอง เขาหวังจะเล่นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และปกป้องตนเองจากนายผู้เข้มงวด ปรากฏว่าชายผู้นี้ ถูกพิพากษาเพราะเห็นแก่ตัว คุณผู้ฟังครับเราต้องไม่หาข้อแก้ตัว เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาระหน้าที่ ซึ่ง พระองค์ทรงเรียกให้เราทำ และถ้าแม้ พระองค์ทรงเป็นเจ้านายของเราจริงๆแล้ว เราต้องตั้งใจเต็มใจเชื่อฟัง เวลาความสามารถ และเงินทองของเราไม่ใช่ของเราแต่แรก เราเป็น เพียงผู้ดูแล เราเป็นเพียงผู้ดูแลไม่ใช่เจ้าของ หากเราเพิกเฉย ใช้อย่างเปลืองเปล่า หรือใช้ในทางที่ผิด ก็เท่ากับเราไม่ยอมอยู่ไม่เชื่อฟังและปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ เราสมควรจะถูกลงโทษ คำอุปมาวันนี้ ยังกล่าวถึงผลสืบเนื่องของท่าทีต่อการเสด็จกลับมา ของพระเป็นเจ้าสองแบบ คนงานที่เตรียมตัวอย่างแข็งขันพร้อมรับเสด็จ โดยลงทุนทั้งเวลาและความสามารถเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ก็จะได้รับบำเหน็จรางวัล แต่คนงานที่ไม่มีจิตใจไม่ทำให้งานของพระองค์ก้าวหน้า โดยเฉพาะงานเพื่อพระอาณาจักรสวรรค์ ก็จะถูกลงโทษ พระเจ้าพระองค์ประทานบำเหน็จรางวัลแก่ความสัตย์ซื่อส่วนคนที่ไม่เกิดผลเพื่ออาณาจักรสวรรค์ ไม่อาจหวังว่า จะได้รับการปฏิบัติแบบเดียว กับคนสัตย์ซื่อ ดังคำอุปมาได้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ